พอเราเห็นนักเรียนเรา เราจะไม่ท้อ เมื่อเห็นเด็ก เขามีความอยากอยากรู้อยากเรียนอยากทำตัวนี้คือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่ทำให้ครูลุกขึ้นมาแล้วก็ เดินต่อค่ะ หัวใจหลักของการทำงานของครูกล่อมจิตคือนักเรียนค่ะ
เป็นเวลากว่า ยี่สิบแปด ปี ที่ครูกล่อมจิต ดอนภิรมย์ ครูโรงเรียนกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ ที่ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการสร้างห้องเรียนที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาให้กับนักเรียน
เราก็เอากิจกรรมเข้าไปให้เขาได้ค้นพบตนเองนะคะว่าเขามีความถนัดอะไรและมีความสุขกับการทำอะไร
ครูกล่อมจิตยังสร้างคุณูปการในการพัฒนาชุมชนอีกมากมาย ด้วยปณิธานที่ตั้งใจไว้ว่าจะกลับไปพัฒนาแผ่นดินเกิด
ชุมชนก็เห็นด้วยกับเด็กนะคะมาร่วมกันทำฝายมาร่วมกันปลูกไม้ปลูกต้นไม้ปรากฏว่าป่าตรงนั้นจากแห้งแล้งจากถูกทำลายกลับกลายเป็นแหล่งอาหารของชุมชน
ไม่เพียงแต่เป็นครูที่มีความรู้ทางด้านวิชาการ ครูกล่อมจิตยังเป็นครูที่มีใจพร้อมในการทุ่มเทเพื่อศิษย์ในทุกด้าน เป็นเพื่อน เป็นทั้งแม่ให้กับนักเรียนในการให้คำปรึกษา และยื่นมือช่วยเหลือศิษย์ให้มีโอกาสและอนาคตที่ดีขึ้นได้
ช่วงนั้นชีวิตมีปัญหา เรารู้สึกว่าชีวิตมันมืดไปหมดทุกด้าน พอครูทราบครูก็ไปรับมาดูแลชี้นำทางชีวิตใหม่ รู้สึกว่าเรายังมีอีกคนหนึ่งที่เขายังคาดหวังที่จะเห็นเราประสบความสำเร็จเนี่ยครับ
คือรักแบบไม่มีเงื่อนไขชีรักทุกคนแล้วก็รักทั้งครอบครัวรักทั้งลูกศิษย์และก็รักที่จะเป็นครูจนถึงทุกวันนี้ครับอาจารย์
ท่านเป็นครู ท่านก็คือครูผู้สร้างศิษย์ หญิงแกร่งผู้นำทางชีวิตใครอีกหลายๆคนค่ะ